เอาละครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ และตอนนี้อยู่ใน Forager ใน part ที่ เก้า กันแล้วนะ อ่า หลังจาก part นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่น Forager ไป เรื่อยๆเลยนะ คือจนกว่า เกมนี้มันจะไปต่อไม่ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยลงคลิปอื่นต่อแล้วกัน เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์เกมนี้ก่อนเลย แต่ก็เรื่อยๆนะ เราเรื่อยๆอยู่แล้ว อ่า ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมมีดอยเต็มไปหมดเลยนะเอาจริงแล้วเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ craft หรอกนะ เพราะว่าการ craft ดอยตัวหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ ทรัพยากรเยอะเลยนะ ดูสิ เนี่ยใช้ไฟเบอร์กลาสกับไอ้เจ้าอิเล็กทรอนิกส์เยอะมาก ผมก็เลยซื้อนะ ซื้อเอาเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตังค์ สี่หมื่นห้าพัน แล้ว สี่สิบห้าเค เลยนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาละ เรา ซื้อของแบบหืม ซื้อซื้อได้ได้เลยเนี่ย อ่าคัมภีร์เรียกดวงดาวอันนี้ต้องซื้อทุกรอบเลยนะที่ผมเจอเนี่ย เพราะว่า ดวงดาวนี่ เอาไปทำไอ้เจ้าแท่นนี่นะ ไอ้ เขาเรียกว่าศาลนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเรียกว่าศาลนะ เนี่ยไอ้เจ้าอ่า แท่นเวทมนต์เนี่ยศาล เนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนดวงดาวนะ ซึ่งผมก็ได้จัดทำไปเยอะแล้วแหละ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจไหม อ่า อันนี้ซื้อไว้ซื้อไว้ เออ น้ำมันนี่ผมก็ทำแล้วนะ ทำที่ขุดน้ำมันแล้ว ได้ที่วางขุดที่ขุดน้ำมันสิ เออ ที่วางที่ขุดน้ำมันก็ อยู่ตรงจุดที่เราไป เปิดกันเมื่อวานนี้เลยนะ อืม เนี่ย ตรงนี้เลย ที่ขุดน้ำมัน ได้สองที่เลย แล้วผมก็ทำการอุดให้เหลือแต่รูงั้น ไม่แน่ใจว่าจะสวยไหม แต่ว่าก็ทำไปแล้วนะ มัน มันทุบพื้นไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงถึงจะทุบพื้นได้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ผมย้ายศาลไว้ตรงนี้นะ เนี่ย เอาจริงๆผมเรียกมันว่า เอ่อ เรียกว่าศิลาเหรอ มันเอาไว้ให้พรนะ ก็คือมันให้ให้หลายอย่างเลยนะ ผมลองกดดูแล้ว เนี่ย ปกติอยู่ตรงนี้สองอันใช่ไหม อ่า ผมลองกดดูแล้ว มันมีทั้งทำให้เนี่ย ไอ้เจ้าเครื่องพวกเนี้ย ผลิตไอเทมสองเท่าแน่ๆ ก็คือทุกครั้งที่ผลิตจะผลิตสองเท่า แล้วก็ทำให้เครื่อง ผลิตพวกเนี้ยทำงานเร็วขึ้น ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นเลยว่าก็ทำงานเร็วขึ้นไปสองเท่าเลยนะ อืม แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็ว แล้วก็ได้ขุดของได้เยอะแยะเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผมก็ทุบไปแล้วนะ เพราะว่า มันเป็นแท่นในนั้น มันเป็นศาลละอะ ผมเรียกว่าศาลแล้วกัน มันคือศาลให้พรอ่ะ อืม อยู่ตรงนี้เนี่ย โดนไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ย ทุบตลอดเลยนะ ผมต้องมาคอยดูตลอดเลย เนี่ยไอ้เจ้ากระถางดอกไม้ผมนี่ก็โดนตีอยู่เรื่อยๆเลย ส่วน ไอ้ลุงตรงเนี้ย ผมคุยกับมันแล้วเนี่ย อืม เหมือนว่ามันจะไม่ให้เราเลยจริงๆนะ อืม มันแค่บ่นบ่นบ่นเราบ่นเราไปเรื่อยเลย มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่า เราเปิดเกาะครบหรือยังนะเราเปิดเกาะด้านบน อืมโอ้โหให้ตายสิไปไม่ถึงสิ ไปไม่ถึงอ่าแต่เดี๋ยวก่อนผมอันนี้สำคัญมากผมต้องไปซื้อของกับพ่อค้านะ เนี่ยเออเนี่ย อันเนี้ยผมซื้อมาอันนึงแล้วนะ ไม่สิผมซื้อไปสองอัน เดี๋ยวผมจะลองซื้ออีกอันนึงผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะแต่ว่าประตูวาร์ปมิติว่างเปล่าคือตอนนี้ที่ผมคิดคือมัน มันคือแบบอ่า fast travel หรือเปล่า คือแบบอย่างเช่นผมกดใช้ตรงเนี้ยแล้วมันก็อาจจะไปโผล่แบบเอ่ออาจจะไปโผล่อีกที่นึงที่เรา mark จุดไว้อะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ทำอะไรนะเออแล้วก็ไอ้เจ้าหัวกะโหลกเนี้ยที่จะไม่คุณผีเนี่ยผมเจอแล้วนะ ก็คือวิธีได้หัวกะโหลกเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเข้าเมนูซื้อที่ดินก่อนเลยแล้วกันเนี่ยวิธีได้หัวกะโหลกเนี่ยก็คือเนี่ยเกาะพวกนี้แหละมันคือเกาะเนี้ยแหละ ก็คือเราต้องมาขุดเอานะ ขุดไอ้พวกแบบที่เป็นรูอ่ะ ไอ้พวกที่เป็นหลุมเป็นหลุมอ่ะผมไม่รู้ว่าพื้นธรรมดาเงี้ยขุดแล้วมีโอกาสได้ไหมนะแต่ว่าเนี่ยไอ้เจ้าสารเนี่ยเวลาเราขอใช่ไหมมันจะมีพรพรหนึ่งที่ให้เราขอแล้ว อ่าได้ขุดเพิ่มขึ้นก็คือมันจะมีหลุม หลุมที่เอาไว้ขุดหาสมบัติอะมาแบบสปอนเต็มเลยรอบๆมันเลยผมก็เลยขุดนะแล้วก็ได้มายี่สิบแปดกว่าอันเลยนะ คือได้เยอะมากอืมนะเดี๋ยวผมลองให้น้าผีเลยดีกว่า อืมสุดยอดไปเลยแล้วยังไงครับ อืมครับไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้อีกแล้วแหละจริงๆยกเว้นภาษี <laughs> เนี่ยยกเว้นภาษี อืมแน่นอน แน่นอนว่าต้องได้ลูกแก้ววิญญาณนะเพราะไม่มีอะไรจะให้เราแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าไอเนี่ยเรายังไม่ครบเลยนะเนี่ยขาดอีกสองอันเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนอันนี้ก็คงต้องเข้าดันเจียนแหละนะถึงจะได้เนี่ยไอตาพวกเนี้ยส่วนอันนี้อันสุดท้ายผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะไอเครื่อง equipment ไอช่องสวมใส่เราเนี่ย อืมแล้วก็ไอเนี่ยเออไอเจ้าพวกเนี้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเนี่ยคือมันมีสองขั้นนะเนี่ยมันสามารถอัพได้ซึ่งผมเห็นแล้วแหละว่ามันอัพได้ที่โต๊ะอ่าโต๊ะที่ครับแก้ววิญญาณนะส่วนธนูปีศาจเหลืออีกสามขั้นเลยนะเนี่ยเหลืออีกสามขั้นเลยนะอย่างละสามขั้นอันนี้ก็เหลืออีกขั้นสุดท้ายนะ ส่วนค้อนเนี่ยอัพไม่ได้แหละแล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนี้คือผมไม่ชอบตรงที่เนี่ยดูสิเนี่ยอย่างค้อนเนี้ยเราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยอะแต่ว่ามันไม่สามารถเอาออกได้นะก็คือถ้าเราเอามาแล้วเนี่ยต้องเอามาเลยนะเนี่ยแล้วก็จะเบ็ดตกปลาด้วย เบ็ดตกปลานี่โอ้โหอย่าพูดว่าแทบไม่ได้ใช้เลยผมไม่ได้หยิบเลยดีกว่า มีแต่แบบว่าเลื่อนๆผ่านๆนะ อืมเออแล้วก็ใช่นี่เดี๋ยวลูกแก้ววิญญาณ อ่าเดี๋ยวก่อนใช้ลูกแก้ววิญญาณเรียกดาวก่อน ปิ้ง เออความพิเศษของดาวเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะว่าถ้าเป็นมันเป็นตอนเช้านะเราเข้ามายืนใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นตอนกลางคืนนะถ้าเข้ามายืนใกล้ดาวเนี่ยดูพอผมตีดาวปุ๊บมันค่อนข้างสว่างเลย อ่ะเรามาเข้านี่ดีกว่านี่เข้าเรื่องตรงที่ลูกแก้ววิญญาณตอนนี้ผมเหลือให้อัพแค่นี้แล้วนะแสดงว่าเลือดเนี่ยมีแค่สามแถวแล้วก็เนี่ย energy เราเนี่ยมันเต็มสุดแค่เท่ากับหลอดเลือดเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่ความเสียหาย ในการโจมตีแล้ว ก็คือได้ damage ถาวรนั่นแหละอุ้ยไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้ว ไม่ค่อยชอบเลย drop ของกากมาก แล้วผมก็เอ่อต่อเติมเกาะต่อเติมทางนะ ทำทางทำให้มันดูดีขึ้นอ่ะ อืม และอย่างหนึ่งผมเพิ่งสังเกตนะ เอาจริงเนี่ยเขาก็เขียนไว้นะว่าบนถนนเนี่ย อันนี้คือพื้นถนนเลยนะเขาเขียนไว้งั้นเลยนะว่าเป็นพื้นถนนนะไอ้พื้นไม้เนี่ย ก็คือเราจะวิ่งเร็วขึ้นมากเลยนะ เนี่ย เราวิ่งเร็วมากเลย พอมาเทียบกับไอ้พื้นพวกเนี้ยเนี่ย เราจะเดินช้ามากเลย พอมาวิ่งบนถนนเนี่ย มันจะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วปื๊ดๆเลยแหละ อ่า เออ ใช่ใช่ใช่ อ่า ของยังคราฟอยู่ใช่ไหม มามา เดี๋ยวเรามาใช้แท่นนี้ดีกว่า อ่า แท่นนี้เคลื่อนที่เร็วสองเท่า สิ่งปลูกสร้างใช้ผลผลิตน้อยลงครึ่งนึง อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้เอามาก่อนเลย นี่ผลผลิตให้ไอเทมสองเท่า อันเนี้ยดีที่สุด อ่า แล้วก็อันนี้อะไรเอ้ยทำงานเร็วขึ้นสองเท่า เอาก่อนเลย อันนี้สิ่งปลูกสร้างทำงานเร็วขึ้น แล้วก็ให้ผลผลิตสองเท่าเนี่ย คือแบบมันเป็นอะไรที่ combo กันเลยนะ ส่วนนี้เราเอาวิ่งเร็วก่อน เพราะว่ามันไม่สามารถทำ buff ให้ซ้อนกันได้นะ อ่า อันนี้เอาซื้อที่ก่อน แล้วก็ได้คัมภีร์เวททันที อ่า อันนี้มีแล้ว อ่ะ งั้นเอาคัมภีร์เวทมา คืออะไรอ่ะ ให้อะไรเรามา คัมภีร์นักปราชญ์ โอ้ เราใช้ไม่ได้แล้วนะ คัมภีร์นักปราชญ์เนี่ย อ่า คัมภีร์เรียกดาว อ่ะ ใช้ตรงนี้มันจะโผล่ตรงไหนวะ อุ้ย โอ้โห ยังดี ยังดีที่โผล่ตรงนี้ เนี่ย คุณผู้ชมดู สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อกี้ผมเลือกความเร็วใช่ไหม เนี่ย ผมก็วิ่งเร็วมากเลย นี่ แล้วก็นี่ ไอเทมผลิตสองเท่า แล้วก็ เอ้ย เออ ใช่ ผมอยากลองใช้อันนี้นะ ดูซิว่าถ้าเผื่อว่ามี อ้าว หมดแล้วเหรอ อ้าว ผลิตไวหมดแล้วอ่ะ โห ผลิตไวหมดเร็วมากเลย ให้ตายเถอะ ผมกะจะลองใช้แบบไอ้คัมภีร์นักสร้างกับผลผลิตไวอ่ะ ว่ามันจะแบบว่า โอ้โห ผลิตไวขนาดไหนกัน มันน่าจะแบบว่าคูณสองคูณสามเลยนะ อ่า เก็บของพวกนี้ใส่ตู้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราซื้อที่กัน เก็บเข้าไป เก็บให้หมด เก็บให้หมด อ่า มา เราไปซื้อที่กัน อ่า ยืนตรงนี้น่าจะถึงเนาะ เราได้นี่นะ ไอเนี่ย เจ้าที่ดินถูกขึ้นนะ อ่า อุ้ย กวางเรนเดียร์ ซานตาคลอส ถูกใจสิ่งนี้ เปิดประตูสิ เนี่ย ผมไม่ชอบเลยเนี่ย มัน มันยืนขวางอ่ะ ผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ เจ้าดอยพวกนี้ อ่า ผิดทาง ผิดทาง อ่า โอเค อุ้ย โอ้โห มาก่อนเลย ต้องมีตัวทักทายเสมอเลยนะ อุ้ย ผมทำอะไรกับมันได้อะพวกเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้มาไว้ในช่องเพิ่มในช่องเครื่องมือ อือฮึแล้วก็ต่อไป ไม่ตีผมใช่ไหมไม่น่าตีหรอกเนาะ หน้าตาดูเป็นมิตรจะตาย โอ้โหการวิ่งเร็วนี่คือกดทีเดียวนี่พุ่งปี๊ดเลยนะ ตีได้ไหมอ่ะผมตีแล้วตายแน่เลยเฮ้ยตีได้ตีได้ อุ้ยเกือบตาย อุ้ยไม่ตีดิไม่ตี เฮ้ยเดี๋ยวก็อย่างนี้อีกแล้วอ่ะ มีนี่ใบอีกแล้วอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ่ะฮะ คุยกับ เอ็น พี ซี ครบทุกตัวโอ้นี่เราคุย เอ็น พี ซี ครบทุกตัวแล้วเหรอ อืม อ่ะฮะ ข้าอยากได้อึสักตันโอ้อึสักตันเหรอเรามีถึงไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอึทั้งหมดที่มีเลยเหรอ ไม่มีดีวายด้วย โอ้โหเรื่องเป็นเรื่องตายโอ้โหเรามีอยู่ห้าร้อยหกมันต้องการห้าร้อย อ่ะเอาไปเลย ขอบคุณมาก โอ้โหพูดเหมือนนายกินกินกินอึเลย <laughs> จงภูมิใจตัวเองและภูมิใจอ้อนก้อนอึของเจ้า อ้าวแล้วให้อะไรอ๋อให้ให้กล่อง แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ยังคงไม่ให้ของสองอย่างที่เราขาด เขายังคงให้ลูกแก้ววิญญาณเราต่อไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ damage แล้วนี่ตีบอสที่เราตายแล้วมั้งเนี่ย นี่ผมฆ่ากวางกันเป็นไรไหมอ่ะโอ้ ฆ่ากวางวิเศษรางวัลเขากวาง อ่าคุณผู้ชมฮะ กวางเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่ทำอะไรเนาะแล้วก็สวยงามด้วยที่สำคัญคือผมกำลังสงสัยว่าอ้าวยังคุยได้อีกเหรอเนี่ย อะไรเอ่ยมีสีแดงและไม่ดีต่อสุขภาพฟัน ก้อนอิฐไงโอ้ย <laughs> ให้ตายเหอะ อ้าว แล้วก็ให้อิฐเรามาก้อนหนึ่ง โอ้โห เอ็น พี ซี เกมนี้มันเอ่อกวนประสาทเราจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวต่อเกาะเดี๋ยวผมค่อยมาต่อนะเดี๋ยวผมมาต่อในตอนเล่นคนเดียว อ่าเอาเป็นว่านำออกจากช่องก่อนเกะกะมากเลยนะช่องเรานี้เยอะมากเฮ้ยมืดอีกแล้ว อ่าพ่อค้าขายของแปลก อ่าฮะ ระเบิดนิวเคลียร์ผมอยากลองซื้อสักลูกนะ ผมอยากรู้ว่ามันมันจะเนี่ยผมต้องเริ่มซื้อพวกนี้แล้วเพราะผมไม่รู้มันหาจากไหนนะ ผมคิดว่ามันต้องสำคัญแหละสำคัญในสักวันหนึ่ง เนี่ยผมพยายามซื้อรวบรวมเก็บอยู่นะเนี่ยในเนี้ย เอามาใส่ในนี้เลยใส่ในนี้ระเบิดนิวเคลียร์นี่ โอ้โหเออเอาจริงๆนะเนี่ย Forager เนี่ยในการอัปเดตของมันเนี่ยมันเป็นการอัปเดตอ่าตอนนี้รู้สึกจะเป็น อ่าอัปเดตตัวของนิวเคลียร์นะ อ่าผมจะไปลองที่ไหนได้เนี่ย ทะเลทรายไงใช่ผมไม่ค่อยได้ไปทะเลทรายเลยนะผมว่าที่นั่นของต้องฟูมาก ของต้องเต็มเปี่ยมล้นโอ้โหนี่ไงล่ะ เออที่นี่แหละของเต็ม เออ โอ้ อะไรวะเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์ โอ้โห วางปุ๊บ ระเบิด โอ้โห มันระเบิดทางหน้าจอเลยนะเมื่อกี้ ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ้าไหนระยะระเบิดวะ โอ้โหทั้งหน้าจอเลยหายหมดเลยเออแต่ก็ดีนะอย่างน้อยมันก็เก็บของให้เลยนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเรา สองเกาะนู้นเราเคลียร์แล้วใช่ไหม โอ้โหอันนี้ใหม่มาแล้วอ่ะอุ้ยซื้อก่อน อันนี้ไม่ได้เลยนะผมต้องมาคอยซื้ออยู่เรื่อยๆเลยนะไอ้พวกเนี้ยอุ้ยดอยซื้อดีไหมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว เก้าเค เลยเหรอผมไม่ซื้อดีกว่านะผมเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มแบบ บินเยอะเริ่มเกะกะแล้วจริงๆอ่ะมันเกะกะมากกว่ามากกว่าดีแล้วตอนเนี้ย อ่าใช่ผมเคยพูดถึงเรื่องของการตีบอสนะไอ้ธงอัญเชิญบอสเนี่ย คัมภีร์นักปราชญ์ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้คือระเบิดเอ้ยไม่ใช่ดิมันคืออ่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราตี monster เนี่ยเราจะตีติดพิษนะ ก็คือ monster จะติดพิษนั่นแหละนอกจากติดไฟเรายังยังติดพิษอีกแต่ตอนนี้เนี่ยเราตีมอนทีเดียวก็ตายอยู่แล้วนะ คือถ้ายิ่งติดพิษเข้าไปอีกนี่ไม่น่าได้เห็นผลพิษหรอกน่าจะตายในดาบเดียวเราเลยแหละ อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อไว้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพื้นพลาสติกผมจะไปตกแต่งบ้านนะเนื่องจากพลาสติกเนี่ยมัน craft ค่อนข้างยากนะ แล้วก็ใช้เวลานานซะด้วย ผมก็เลยเน้นซื้อเอานะ อืมเออใช่ที่ผมบอกอะว่าผมตีกวางอะกวางมันเป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายใช่ไหมผมคิดว่าผมอยากลองตีเจ้าพวกนี้ดูสักตัวหนึ่งนะ เผื่อว่าแบบจะได้ไอ้หมวกหรือได้ของประดับไง ลองไหมลองสักตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรนะอ๋อ ตาย ไม่ได้เลยเลย เดี๋ยวผมต้องฆ่าให้หมดนะ ผมฆ่าดีไหมอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเขาน่ารักนะ เอ่อผมเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะเขาก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ part แรกแล้วอ่ะผมไม่น่าไปตีเขาเลยว่ะตีทำไมวะเนี่ย อ่าส่งไปที่ตู้นิรภัยส่งที่ตู้ส่งไปที่ตู้ส่งไปที่ตู้ ส่งไปที่ตู้ให้หมด อ่าเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปแต่งตัวดูนะ ไปแต่ง skin ดูว่าเออเรามีแบบ skin ปลดล็อกเยอะแค่ไหนแล้ว เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆให้เราใช้นะโอ้โหบ้านลุงโอ้โหแล้วตัวพวกนี้ทำไมต้องตามเข้ามาด้วยเนี่ยให้ตายเถอะ หัว อ่า Hollow Knight อ่า โอ้โหดูแต่ละหัว หัวเจ้านั่นเราก็ได้มาแล้วเนี่ย หัวเทเรียพวกนี้ไม่ใช้อ่าหัวกระต่ายอุ้ย <laughs> โหนักบินอวกาศ เฮ้ยหัวน้ำแข็งเท่จัง แต่ไม่เท่ตรงที่เราใส่ชุด ใส่ชุดอัศวินอยู่เนี่ยแหละ อ่า ผมอยากได้หัวเดิมอ่ะขอหัวเดิมได้ไหม เออเอาหัวนี้แหละหัวนี้เท่แล้วชุดอัศวิน อืม ผมว่าผมชอบร่างนี้แล้วนะ เป้ โอ้โห อ่ะเอามาเลยเนี่ยเป้ใหญ่เบิ่มใหญ่เบิ่ม ปีก ปีกแมลงปีกพูด นี่ก็สวยที่สุดแล้วอ่ะ อืมชุดที่เราใส่อยู่เนี่ยผมคิดว่าเข้าเขา และผมชอบใจสิ่งนี้เออแต่ไอ้เจ้าไข่ไดโนเสาร์เนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะ นี่นี่ตั้งแบบโอ้โหตั้งแต่แบบ part แรกๆเลยนะเนี่ยไอ้ quest ของไอ้ลุงเนี่ย เออแล้วก็เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เวลาเราตีมันเนี่ยมันมันมีหลับตาด้วยนะ โอ้โหตีตีน้ำแข็งอะมองไม่เห็น เออเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะอ่าเฮ้ย ประตู warp เราสร้างได้เหรอเฮ้ยแต่เราไม่ต้องสร้างอะเรามี อ๋อตา ผมว่า ผมหาซื้อจากไอ้เจ้าตลาดกับพ่อค้าดีกว่านะเพราะว่าผมไม่อยาก craft เองอ่ะมันเปลืองทรัพยากรจังแต่เราจะเก็บทรัพยากรมาทำไมเยอะแยะนะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดันนี้กันเลยดีกว่า มาดูซิว่าในดันนี้จะมีอะไรนะ เฮ้ย โอ้โหอาณาจักรเพลิง เอาอีกแล้วปะเนี่ยมีใบหน้าหน้าทางเข้าแต่ไม่ได้ดูอีกแล้วปะเนี่ย ไม่มีเนาะโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยของกระจุยกระจายเต็มเลยตรงนั้น ไม่มีอ่ะ ไม่มีฮะ ไม่มีโครงสร้างอะไรหน้าตาเหมือนกับอ่าอันนี้เลยนะ เหมือนกับข้างในเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะมันมีกี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ๋อเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า โอเคคุณผู้ชมผมเข้าใจแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าผมกดตรงนี้หนึ่งอันใช่ไหมอันข้างๆเนี่ยก็จะ อ่า activate ไปด้วยก็คือแบบจะเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นก็คืออย่างเช่นถ้าผมเปิดอันนี้อันนี้ก็จะเปิดไปด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกอันเปิดหมดนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ในเมื่อดันนี้ไม่มีอะไรให้เราเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาเจ้าพวกนี้ไปฝากก่อน ใช่ต้องไปฝากนะเพราะว่าเนี่ยกดคลิกขวาเพื่อฝากนะ ฝากตามพวก station ครับของพวกนี้ได้นะ อ่าฝากให้หมดเลยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อน craft อะไรได้บ้างอะเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย คาถาพายุหิมะอันนี้คืออัพคาถาเรานะเนี่ยโอ้โหปลาหมึก ไอปลาหมึกแช่แข็งเนี่ยผมว่าเราต้องตกปลานะ อืมต้องตกปลาที่ดินแดนน้ำแข็งด้วยส่วนอันเนี้ยผมยังไม่เคยได้เลยไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าโบราณวัตถุแช่แข็งผมว่าต้องขุดแน่เลยอะ เราต้องขุดพื้นแน่เลย โอเค เอาล่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปแก้ปริศนาตรงนั้นกันยาวๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะรันแบบเร็วๆเลยเอาแบบรันเร็วๆเลย เพราะว่าผมเองก็คงต้องมั่วนานมากอยู่เหมือนกันอะ โอเคครับเรามารันกันเลยดีกว่า โอเคฮะคุณผู้ชม คือไม่ว่าจะด้วย อะไรก็ตามแต่นะ ตอนนี้ผมเปิดได้หมดแหละ เหลือแค่ <laughs> อันนี้อันเดียวเลยนะ ผมไม่รู้ทำไมนะ ผม คือไม่ว่าจะยังไงเนี่ย มันก็มาจบอยู่ตรงที่เหลืออันเดียวนะ อันสุดท้ายตลอดเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ถ้าเรากลับเข้าไปเนี่ย เอ้า จริงปะเนี่ย ดาราจักรเพลิง มัน reset ได้หมดเลย คือผมอ่ะคิดว่ามันจะต้องมีวิธีที่ง่ายนะ อ่า น่าจะต้องมีวิธีแหละ ที่เราจะกดแค่ไม่กี่ปุ่มก็เสร็จอ่ะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าเขามี pattern ให้เราตายตัวแล้วไงว่า เออ คือ เนี่ย คุณต้อง เฮ้ย เดี๋ยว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  อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ตรงนี้เหลือหนึ่งช่องใช่ไหม อ่า ถ้าเปิดตรงนี้ล่ะ เปิดตรงนี้ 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 แล้วก็เปิดตรงนี้ เอาละ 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 สุดท้ายก็เหลืออันเดียวอีกละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมลองดีใหม่นะ ลองดีใหม่ ลองดีใหม่ อ่า ดูสิ เผื่อว่าดีใหม่แล้ว อ่า แน่นอนว่าเหมือนเดิม ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเริ่มจากตรงนี้แหละ เปิดสามอัน แล้วก็ ตรง ตรงนี้เหรอ เปิด เฮ้ย เปิดนี่ เออ เนี่ย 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 อันเนี้ย อันเนี้ยคือมาดีเลย มาดีเลยอันเนี้ย อ่า แล้วยังจากนั้นต่อไป ถ้าผมเปิดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะดับ ตรงนี้ก็จะดับ โอ้ แยกกันอีกแล้วอ่ะ แต่ถ้าเปิดอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเหลือแค่ตรงนั้น อ่า งั้นเราเปิดตรงนี้ ตรงนี้ดับ อ่าฮะ ถ้าผมเปิดตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปกติเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าเราเอาด้านนี้ก่อน แล้วก็มาด้านนี้ แล้วก็เปิดด้านนี้ ด้านนี้ก็ดับสิ โอ้ แย่แย่ อันนี้ยากเลย อันนี้ยาก อันนี้ยากมาก ขอบอกก่อนเลยว่าอันนี้ยากมาก อันนี้เป็นปริศนาหนึ่งที่ยากที่สุดเลยนะ ที่ผมเคยเจอมาในเกมนี้เลยแหละ อืม อ่าฮะ อ่ามา งั้นเดี๋ยวผมลองมั่วๆดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอตอนที่ผมลองมั่วดูเนี่ย ผมมั่วแบบ มั่วจริงๆนะ มั่วแบบไม่มีหลักการเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมลองแบบ อ่า ลองออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ อย่าง อย่างเงี้ย ดูว่าเราพลาดตรงไหนนะ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยว เรามาดูกันว่า จะอีกนานไหมกว่าจะเสร็จ มันเหลือสุดท้ายอีกแล้วว่า มันเหลือสุดท้ายอีกแล้ว ผมจะทำยังไงเนี่ย ให้อันสุดท้ายมันเสร็จอ่ะ มัน มันทำได้เหรอ มันใช่จริงเหรอ ว่าเราจะต้องเปิดทุกอันเนี่ย แต่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า ขนาดหกคูณหกใช่ไหม หกคูณหก บางทีเนี่ยเขาอาจจะมีใบให้เราแบบว่าเล่นง่ายขึ้นก็ได้นะ หรือว่ามันต้องใช้สมองล้วนๆวะเนี่ย หกคูณหกเหรอ โอ้ ไม่ใช่แล้วว่าตรงเนี้ย ตรงนี้มันแค่ ถ้าอย่างมากก็ได้แค่ ห้าคูณห้าเองอะ หรือแค่สามคูณสามเองอะ วิ โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้เต็มเลยนะ คือที่ทะเลทรายเนี่ย มันจะมี อ่า เจ้าสิ่งนี้นะ เต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราเด็ดดอกไม้อ่ะก็คือดอกไม้ในทะเลทรายทุกดอกเนี่ยมันจะมีเอ่อทิ้งไอ้เจ้านี่ไว้ตลอดเลยนะ ทิ้งไอ้เนี่ยไอ้หลุมพวกเนี้ย หลุมสมบัติเนี่ยตรงไหนที่มีดอกไม้งอกขึ้นมาคือตรงนั้นมีหลุมเลยนะ โอ้โหแล้วคือหลุมเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะหลุมเนี่ยก็จะ drop เจ้าพวกเอ่อ เพชรนะพวกมรกตพวกนี้ต่างๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยดอกไม้เงี้ยเนี่ยพองอกปุ๊บเนี่ยมีหลุมเลย โอเค โอเคเรากำลังขาดแคลนเลยนะ ให้ตายเถอะมันไม่มีใบเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจำมันให้ได้แหละเอามันให้ได้แหละวันนี้ โอเค อ่าเรามาเริ่มกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง สรุปก็คือ เราต้องปิดมันนะไม่ใช่เปิด โอ้โหผมก็นั่งทำอยู่นานเลยผมก็แบบ เฮ้ยเริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเปิดไม่ได้งั้นเราปิดมันเลยแม่งเลยเออปิดไปซะเลย อ่าเปิดอืมโอเค โอ้โหนี่เป็น puzzle ที่ผมใช้เวลาแก้ประมาณโอ้โหบอกเลยว่านานนานมากเลย ผมไม่รู้ว่านานขนาดไหนแต่นานสุดๆเลย โอ้โหให้ตายเถอะ คิดว่าจะไม่ผ่านซะแล้วสำหรับ puzzle นี้ โอเคขอ damage โอ้ให้ตายเถอะ เป็นปริศนาที่ยากจริงๆ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเกาะกันก่อนดีกว่านะก่อนจะจบคลิปนี้ อ่าเปิดเกาะข้างๆตลาดดีกว่าเนาะเออเปิดสองเกาะนี้ ราคาถูกโอ้โหเป็นทะเลทรายเหรออุ้ย อะไรอ่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์เราเลย พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ทะเลทรายเหรอ อ่ามีรูปอะไรด้วยอ่ะเหมือนกระปะเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน part หน้าว่าอ่ามันจะมีอะไรที่เกาะนี้นะ อืมสำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ